โอ้ยเดี๋ยวชุดอะไรของคุณวะเนี่ย อันนี้คือจะเอาสักอย่างไหมบังทำไมชุดแปลกๆแล้วเนี่ย บังอาตลกอะ ทำซ่วมทำอะไรตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้อ่ะเราอ่ะยืนทำ quest อยู่ใช่ไหมแล้วเราถามว่า
อ่าฮะ
เตยเป็นหรือเปล่าเตยเป็นหรือเปล่าเตยบอกว่าเตยเป็นคนดีแล้วเราก็ได้ยินเสียงคุณสุภาชัยว่าส้มทำอะไรแล้วเราพอเราเดินกลับมาอีกทีเราเจอศพเตยเลย
จริงครับ
เจอศพที่ไหนอ่ะ
จริงครับพี่ ที่เตาหลอมนะครับที่ทิ้งขยะ
ทำไมใจร้ายขนาดนั้นอ่ะ
ห้องทานนะ
ทำไม
คือ
ไอ้คอปมึงเป็นโดโด้
สงสารเตย
เขาก็ไม่รู้อ่ะว่า
ใช่ไหม
มันหอมอย่างนี้อ่ะมันใกล้เตามากเลย
ขอโทษ
คุณสุภาชัยฆ่าเตยทำไม
ก็มันคนมันหิวอะครับไม่ให้ทำไงได้อะครับผมคิดว่าถ้าอยู่ใกล้ๆตรงนั้นน่าจะพอยัดเข้าไปในเตาได้อะแย่ที่สุดเลยอะ
ไอ้คอป มึงเหลืองใช่ไหม ไอ้สายเหลือง
เตยไม่ได้เป็นเป็ด
ผมไม่เหลืองผมเขียว ผมเมา
โอ้โหเมาเฉย
แล้วผมก็แตกแล้วด้วย
ยังเพิ่งตื่นแล้วก็เมา
เรียบร้อยแล้วครับพี่ นี่แหละ
เสมอเสมอ
ไม่เสมอครับเพราะว่าฆาตกรมีแค่คนเดียวเกมมันจบ
สคริปต์
แล้ว
สคริปต์เยอะกว่า
<laughs> อะไรวะเนี่ย เออทำงานดีกว่า เอาแล้วมาสอนตรงไหนวะเนี่ย
แม่พี่เอาเลย มันอยู่ตรงนั้น
12 11
มันอยู่ตรงนั้น
10
นี่นะมุมบนนั่นน่ะไปเลย
ไม่เซอร์วาตรงอยากกินอะไรอะครับ อยากกินกะเพราไก่และข้าวหมูอะครับ ก็เคลียร์ก็แค่ให้ทานละกันนะครับบ๊อบพี่
เฮ้ย คาตาเลยแจ็ค
<laughs> กราบสวัสดีงามๆครับผม
ใครจะ
ว่ามาเลยครับ
เจออยู่ห้องเรียนเลยครับ
โอ้โหอุอาจจัดๆเลยอะครับเขาจะฆ่าผมผมก็ต้องสู้แหละครับ
อ้าวแล้วทำไมโหวตคุณสุภาชัยไปแล้วคุณสุภาชัยไม่ตายอ่ะ
เสมอครับก็เลยไม่ลงน้ำ
คนกดข้ามเยอะกว่า
อือฮึ เพราะผมยังมีอยู่อะครับ
ที่เจอใครนะ
เจอมิสเตอร์เจกกับอาราเบนครับ
โหวตคุณสุภาชัยอีกแล้วเพื่อน
อ่าฮะและคุณแบกกี้ ประมาณนั้น
คุณสุภาชัยไม่ฆ่าเตย
เขาทำ quest อยู่กับศพ
เฮ้ย ไม่ได้ถาม
ห้องเรียน
พูดเรื่องจริงนะเนี่ย
ใช่ครับ อยู่ห้องเรียนครับ อันนี้ส้มพูดจริงครับ หรืออยากให้อยู่ต่อก็ได้นะครับ มันจบแล้วนาคิน โอ้ย โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ <laughs> อืม
จะบอกนะว่าโดโด
ลงน้ำซะแล้วแย่จังโดโดไม่มีมีดจะ แตกแล้วเกมจบละ
ไอ้เบนมึงไม่ถอยมากูไม่กล้ากดปาดกูโดนมึง
แล้วฆาตกรมันมีแค่คนเดียวเนี่ยไอ้ทำไงก็เชื่อ
แล้วมึงยืน
บอก
ทิ้งเลยแล้วกัน
บัง
แล้ว
มึงยืนบังอยู่กูกดย้ำๆไม่ได
ถ้าเตยอุกอาจอ่ะ
้
ก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าเป็นฆาตกรนะครับอืม
ผมก็อยู่มุมโต๊ะพี่
เขาบอกตั้งแต่แรกเลยด้วยว่า
ทำไมยอมรับง่ายอ่ะ
ใช่แล้ว
มึงอยู่ตรงโต๊ะแต่มันเหลือพื้น
พวกคุณก็ไม่เชื่อครับ
กูต้องเดินเลยมึงก่อนกูถึงจะกดย้ำๆได้ แต่ขอปากกดย้ำๆเลย
พี่เจก โอ้ใครจะปล่อยให้ฆ่าครับอืม
มึงก็ยืนบังกูไอ้เบนกูกดย้ำๆไม่ได้
<laughs> ช่วยไม่ได้ครับอืม หาฟู
สตอรี่แมรี่
เปรี้ยวจี๊ด
เกียตัดรอบหน้าป่าดคอปอย่างเดียวเลยไอ้เฮีย
เฮ้ย โกรธแค้นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยอืม
ต่อไปข้างห้องไป
อืมพี่เจก
กูเงียบมีมีดแต่ปาดไม่ได้แม่งเลยกูโดนน้อง
อืม <laughs> อืมพี่จะพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับเออเฮ้ย
กูโดน ไม่ได้กูโดนน้องรักน้องรักกู
โอ้ยน้องรักก็แค่วันนี้แหละครับอืม
ไปทุกวันทุกวัน
โอ้ย ทุกวันเฮ้ยขอให้จริงนะครับอืม
มึงมึงไปดูดยาหอมมาเหรอ
แล้ว
<laughs> เขาเรียกว่าเป็นโคงเทนครับผมอืม สรุปเพิ่มฆาตกรหรือยังครับเนี่ย ขอเชื่ออีกสักทีได้ไหมครับอืมอืม
พี่ไม่เคยได้เลย อุ้ย
เนี่ยนะ
เป็ดเป็นสอง เยี่ยมเลยครับ
เตยเอ้ยเตย คนเลวน้องคนไม่ดีน้องตัวร้าย
รักจริงๆเลย มาก็เชื่อก่อนเลยครับอืม
ทำไมเป็นพี่เจกวะ
เชื่อดไม่พักเลยครับโอ้
เอาละพี่อาร์ต
แล้วเขาฆ่าต่อหน้าผมก็ไม่ใครสนใจ
<laughs>
พี่เจกไม่เคยฆ่าคนเหรอ
เลย
ใช่ครับไม่เคยฆ่าเลยครับ
ผมปิดไมค์เล่นตลอดเลยพี่พี่มาฆ่าผมเฉย
เตยเรื่องตายตั้งแต่โหวตแรกแล้วพี่เจกแม่ง
โดนเฮียหาฟู
มาก
ไม่เป็นไร
เรา
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เรา เราขอโทษนะครับเรา
ไม่ให้อภัยครับ
คิม
ถ้าผมเจอคุณข้างนอกเมื่อไหร่คุณโดนแน่ครับ
คิม นายไม่โจ๊กอ่ะคิมนายไม่ทับเบนไว้อ่ะ
โอ้โหวันนี้เยอะเป็นพิเศษเลยครับอือหือ มีคนอื่นมาแจมเต็มไปหมดเลย โอ้โหห้องกลางด้วยครับ นี่มันอะไรกันครับเนี่ยอืม สวัสดีครับเทียนเทียมสวัสดีครับแบกกี้ คุณเฮอ ทำอะไรทำไง
ฮะ วาสนา
ทำไม quest ไม่ทำกันเลย
เป็นตัวประกอบ
อืมเอ้ยคิม เอาล่ะครับต้องเอาอาหารไปให้ monster แบกกี้เรามีอาหารหรือเปล่าเอาไปให้หมด เอาไปให้ monster แล้วครับ ก็ที่เราจะแตก ใครมีอีกไหมให้น้องไปกิน โอเคเยี่ยมมาก โหมากันเต็มเลย
อ่าใคร
<laughs> โหน่ากลัว
เยอะเยอะเยอะ
คนเยอะอันตรายอีกแล้ว เล็ก เล็กขึ้นมาหน่อยเอ๊ะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีก แล้วก็ใหญ่ๆ อืมโอ้โหไปสามเลย
ใครตายตรงหน้าเลย ใครตายอ่ะ
มีคนตายสามด้วยว่ะ
แบงกี้เจอศพไหนอ่ะเจอศพที่ไหน
ตรงอุโมงค์
อยู่ตรง
อุโมงค์เลยเหรอ
ล็อกเกอร์
โอ้
อุโมงค์
อยู่กันหลาย
ข้างล่าง dungeon
แล้วคือวิ่งผ่านมาตั้งไกลแล้วไง
เราเจอนายอยู่ตรงนั้นนะนายต้องพูดนะ
ผมเพิ่งเดินขึ้นไปครับว่าผมมาให้อาหารออกกี้จากล่างขวากับ
ก็ขึ้นมากัน
จริงครับ
ไม่แล้วทำไมถึงยังไม่กดโหวต ขอ
ผมกำลังตกใจครับ
อย่างงี้เหรอ
ยังไง
คือมันตายสามเลยมันมีโอกาส เป็ดนี่กี่คน
เป็ดเหรอ
ผมเจอคนจะเป็นศพพี่หนุ่มป่ะหรือว่าศพพี่เจมส์นี่แหละ
หนุ่ม ที่เธอโหวตอะหนุ่ม ใช่
ต้อง
อยู่ตรง
ต้องมีคนที่เดินลงมาจากข้างบนนะต้องเป็นฆาตกรแล้วหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
ตอนให้อาหารนะครับ
จริงครับ
หรือว่าเรากดข้ามไปก่อนเลย
ไม่ถ้าคุณปูผมมาผมจะยิงคุณนะคุณคิม
เฮ้ย
เพราะว่าผมเดินมากับ เอกแล้วก็อะไรวะฮิโซกะ มันอยู่ไหนวะ ไอเป็ดปักเป้าอ่ะ
ผมอยู่นี่
อยู่ข้างล่างคนที่สองนับจากสาย
ใช่ใช่
ไอ้เช่นี่ก็อาจจะยิงคนอย่างเดียวเลย
มั่วซั่วเหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงคุณนะ แบบว่าเขาเรียกนะจะเอาโบยคุณ
แน่จริงก็ยิงสิครับ
แต่ว่าในเนี้ยน่าจะยังไม่มีแคนาเดียนตายเพราะว่ามันไม่ได้โหวตปุบปับ
ครับใช่ครับ วันนี้โหวตจะส่งครับ
คนที่เป็นแคนาเดียนก็ เงียบไว้ก่อนนะ
ถ้าคุณเป็นนายอำเภอแล้วคุณยิงผมคุณตายคู่นะครับ
มีใครเป็นผู้โชคดีไหม
ผมเป็นพยานให้คิมได้เลยครับ
มีใครเป็นผู้โชคดีไหม แคนจะได้ไปฝากโล
ไม่มีแล้วผมว่าผู้โชคดีน่าจะตายไปแล้วล่ะ ไม่ตอบ
ก็น่าจะใช่อยู่
เขาเดินอยู่กับคิมเหรอ
ใช่มีคิมมีแบงกี้
เป็นผู้โชคดี
โอ้หลายคนเลยที่ตามมามีเทียนเทียนด้วย
ตรงนั้นน่ะเยอะมาก
เทียนด้วย
ไม่พูด
ใช่
แล้วเห็นใครเดินไปก่อนนะคิม
ผมเดินออกไปก่อน หลังจากนั้นไม่เห็นแล้ว
ไม่รู้ว่าแม่งสืบยากคือตอนนั้นอ่ะเรากำลังนัวตรงทางเข้าเว้ยแล้วมีคิมคนเดียวที่เหมือนรู้ว่าแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนน่ะ
มีกี่ศพนะพี่ในนั้นนะมีกี่ศพนะที่เห็นนะ
ศพเดียวที่เห็นป่ะ
ศพเดียว
คนอื่นไม่เห็น
ที่เหลือหัวเมียเขาตีกันหรือเปล่านะ
ทำไงเราเหมือนเราต้องเอาออกก่อนนะพี่
โอ้ย
ไม่พี่เอาออกไม่ได้หรอกข้อมูลไม่พอ skip ต้อง skip อะครับแล้วรอบหน้าก็ต้องมาดู ข้อมูลไม่พอ
ไอซาโบนี้ซาโบที่ทำนี้มันกดตรงไหนอะ
อืมซา
ไม่รู้เหมือนกัน
ฆาตกรที่รู้เท่านั้น
อืม
ผมเห็นสีขาวทำ quest เป็ดอยู่ห้องเรียน
ใครลำฟอเรนโหดวะ
เอ้ย
เอาวีเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยเอาคิม ก็บอกว่าคิมเป็นคงดี เอาอันนี้โหวตเสมอใช่ไหม
ผมมี
คิมเป็นคนมีสัญชาตญาณไปโหวตคิมทำไม
มันอะไรกันครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห อยู่กันเต็มเลยครับอื้อหือน้ำเงินขาวส้ม
เราต้องเก็บข้อมูลก่อนเดินมาก่อน
จริงครับจริง
งั้นเต้งั้นเต้เดินมาก็ได้มา
ใจเย็นนะพี่ใครขอทำภารกิจก่อน
โอ้ตรงนั้นอะไรอะตรงกูตรงนั้นอะไรอะแปลกๆนะครับ
น่ากลัวจัดนี่ครับผมเดินกับคุณเพราะว่า wave ที่แล้วผมก็เกิดกับคุณ
ระวังนะครับ เป็ดส้มอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้
คุณบอกโลผมมาดิ
จะไปรู้ไหมล่ะครับ งั้นเอางี้ไหมล่ะครับผม ถ้าคุณแตกเดี๋ยวผมเช็คโลให้ ว่าคุณเป็นโลอะไร ตามมากันติดๆนี้ไม่ปลอดครับปลอดสารพิษอือหือชัดเจน
มีคนบอกว่ามีคนตายเพิ่มสองศพก็เลยมาดู
สองศพ
ทำไมสองศพมันมี
ไม่ได้ศพเดียว
เดี๋ยวนะ อันนี้มีเพิ่มแค่ศพเดียวไม่ใช่เหรอ
มันมีร่างทรงเขาบอกว่ามีเพิ่มสองศพ
ก็อันนี้มีเพิ่มแค่ศพเดียวไม่ใช่เหรอ
เออ ก็มันมีเพิ่มแค่ศพเดียวนี่เอ้ยพี่เจมส์
ก็ตอนแรกตายสาม
อ๋อเออใช่ตายสาม
ก็ร่างทรงเขาบอกมา
เฮ้ยใครเป็นร่างทรงเนี่ย
ยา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 
ยา
เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับนั่งลงอ่ะเพิ่ง wave มาเองเอ๊ะผมว่า wave นี้เปล่าเลยไม่มีข้อมูลหรอกครับ
ไม่
ไม่รู้ที่ศพอยู่เออผมมันจะเป็นนี้เลย
คนเยอะมาก
ไม่มีกระทิงเลย
งานบาปเลย
เจ้านะครับเนี่ย
มีแต่มีกระทิง
คุณเถอะ
อ๋อผมว่าอยู่ทำไมคนเหลือเยอะจัง
โอ้ยเศร้าโหคาที่มูเตโรเธอต้องจัดการละ
เดินมาทางขวาของห้องเนี่ย ไอ้ตรงห้องหม้อน้ำเนี่ย ก็เจอศพเลย
ครับผม ประตูเพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ยพี่ เมื่อกี้พี่ผม
แต่อันนี้รีบ report อะแต่ไม่รู้ว่ามีใครเดินหลบมุมอยู่หรือเปล่าแล้วมองไม่เห็นอะ
ไอผมให้ข้อมูลก่อน ผมให้ข้อมูลก่อน เมื่อกี้อะประตูปิดใช่ไหมมีคนคนไหนวะมีคนตาย มีสีขาวแล้วก็มีสีส้มอยู่ในนั้น
ใช่สีขาวสีส้มอยู่ในนั้น
ใช่
ใช่
มีคนตาย
แต่ก็ไม่รู้มีใครอีกหรือเปล่าด้วยไง เพราะว่าอันนี้รีบ report ก่อน
ผมเดินไปดูอยู่นะมันไม่มีแล้วตรงนั้น
เดินทั่วเลยมีแค่สองคน
เดินอยู่แต่กูแต่เราเดินไปทางขวาเองคนเดียวนะ
ใช่ครับมีพี่เดินขวาคนเดียวแล้วก็สีส้มยืนทำ quest อยู่ตรงห้องทดลอง ผมขึ้นมาตัดต้นไม้
มันเหลือตรงห้องหม้อน้ำข้างล่างอ่ะ ไม่รู้ว่ามีใครอีกหรือเปล่า
ห้องน้ำเนอะอ๋อทำหมอกเหรอ
ไม่ไอห้องหม้อน้ำ
อ่ะหม้อน้ำอ่ะมันจะเหลือติ่งข้างล่างอ่ะไม่รู้ว่ามันหลบมุมหรือเปล่า
มีใครอยู่ตรงไหนอีกบ้างครับ ขอที่อยู่แต่ละคนหน่อยได้ไหมมีใครจะตี้กับใครอยู่บ้างตอนประตูปิด
ผมอยู่ถ้ำหมอกอ่ะ
ผม
ที่คิมกับ
อยู่หน้าห้องครับ
หมอกกับ
ถ้ำหมอก
เลี้ยงลูกภาพ
อยู่ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของกับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
ผมเดินผ่านไอ้สีเทา
แล้ว ที่เหลือครับ
ผมตามพี่อยู่อ่ะอยู่ตรงพี่คิมเดินเข้าไป
มีข้อมูลคนที่เหลือไหมว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างอะชมพูเข้มอยู่ตรงไหนครับ
ผมอยู่หน้าห้องหม้อน้ำครับ ที่ผมทำยืนทำ quest อยู่ตอนประตูปิดอ่ะ
อ๋อ
ยืนจัดรูปภาพอยู่อะ
ผมเดินผ่านอยู่
ใช่ใช่ครับ แล้วพอประตูตอนประตูเปิดผมก็เดินไปทางซ้ายอ่ะ
ใครเดินผ่านนะครับ ใครเดินผ่านนะ
ผมเดินไปทางซ้ายครับ ผมเดินไปทางซ้ายเจอสีดำอยู่ หน้าห้องทดลอง
เจอสีดำอยู่ในห้องทดลอง คนอื่นนะครับ ไม่มีข้อมูลพูดไม่ได้นะใช่ไหมไม่เปิดไมค์ใช่ไหมคนอื่น
ไม่มีข้อมูลครับ
ผมอยู่กับพี่คิม
ใช่
ตามอยู่
ไอ้นี้ฟ้ากับเขียวอยู่ด้วยกันไอ้น้ำเงินกับเขียวอยู่ด้วยกันในห้องทดลองตอนประตูปิดมีขาว ส้ม ฟ้าแล้วก็เขียวขี้ม้า ใช่ยังยากอยู่ครับ ข้อมูลน้อยมาก
โหวตเราโหวตเราโหวตเราออก
โดโดอีกว่า
โหวตเราออกโหวตเราออก
ผมว่าขาว
ไม่โดโดไม่โดโดโหวตเลยโหวตเลย
ใช่เหรอ
ใช่เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้
ตัดไป
ขอบคุณครับ
ต้องมีอะไรแน่
<coughs> โดโดกะหรี่ครับพี่นานอะเวฟนี้ยากจัดอะ <laughs> ให้โดโดชนะก็
อืม
ข้อมูลได้น้อยมากเลยพี่คนที่เปิดไมค์ได้อะให้ข้อมูลน้อยคน มันก็เลยเล่นยาก
เรียบร้อย
เนี่ยน้องรักพี่น้องรักพี่จะไปไหน
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สบายใจแล้ว
อะไรสบายใจครับฮะไอคนโตแหละหือ
พวกผมโหวตผมโหวตพี่เจกไม่ได้
แกมันชั่วให้อภัยไม่ได้ตั้งโจทย์มาแล้วพวกแกต้องโดน
แป๊บนึงนะครับ อันนี้ขอนิดนึง เพราะว่าผมได้นิดนึงละ แคนยังอยู่ไหมครับ แคนอะ
แคนดิเดตอะไร
แคน
แคนน่าจะยังไม่อยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้อะสีขาวเขาตามเราด้วย
แคน
เราก็งงว่าหวัดดีครับ
น่าจะเป็นแคนด้วย เพราะว่าในห้องอะผมเห็นสี่คนจริง ๆ และเหมือนพี่สีส้มอะโดนบังคับเลี้ยงเมื่อกี้เขาก็เลยอยากให้เขาเอาเขาออก เพราะว่าประตูเปิดแป๊บเดียวพี่สีขาวก็ report
ผมเดินไปเจอ
น่าจะเป็นมีความตอนนี้ค่ะมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นสีขาว
ใช่ใช่ใช่มีความเป็นไปได้
แต่อันเนี้ยเดินมาเจอแล้วประตูก็เพิ่งเปิดเว้ย
แต่ว่ารอบเนี้ย รอบที่ผ่านมาเนี่ยเธออะเดินตามเราเพราะเห็นเราอยู่คนเดียวนะ
เฮ้ยน่าสงสัยนะพี่
ก็เพิ่งเดินออกมาแม่
ผมถามพี่ได้ป่ะพี่สีขาวเซเลบตายไหนครับ
อะไรนะ
เซเลบตายเว็บเซเลบตายเว็บไหนครับ
เว้ยเมื่อกี้ไง
อ๋อโอเค เมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวเมื่อกี้
หมดเลย
รู้เรื่องอะ
โดโดปะเนี่ย
ไอ้ฆาตกรเอาทำไมฆาตกรมีอ๋อหนึ่ง
ทำไมเป็ดตัวเดียวเองวะ
ออกหมดออก
เราออกไปเมื่อกี้อ่ะ
กำลังจะฆ่าเหรอ
ให้ลดเวลาโหวตเปล่า
ไม่ต้องก็ได้ครับพี่ มันคุยกันแป๊บเดียวถ้ามัน
รถก็ดีนะ รถก็ดีนะ รีบๆตัดสินใจเถอะเดี๋ยวมันจะสงสัยกันเยอะ
เยอะไป
พี่เจ พี่อยากฆ่าต่อหน้าผมนี่
เพิ่มโรเพิ่มโร
มันอยู่กันเป็นกลุ่มเลย มันยืนกองกันนะให้กูทำไง